ตอนนี้เราอยู่ในงานนะครับ
อาจจะเป็นไปได้ว่าศิลปินที่เข้ามาทำให้พื้นที่นี้มีชีวิตเนี่ยมันทำให้กลับคืนชีวิตของพื้นที่เข้ามาด้วย
มาเลมาเลฉันไม่เอาอีกแล้ว สาวมาเลเซียมาเล
คลิปนี้ถูกถ่ายเมื่อ 4 ปีที่แล้ว พ.ศ. 2560 ที่งาน Street Art ปีนัง ประเทศมาเลเซีย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หัวลำโพงครับ แล้วเรากำลังรอรถไฟที่จะไปปีนัง มาดูที่กระเป๋ากันได้เลยครับ การเตรียมตัวของกระเป๋าแต่ละใบอันนี้กระเป๋าตากล้องครับสีชมพูมาเลยครับจี๊ดเลย นี่กระเป๋านี้มีความมาตรฐานมาก อันนี้ช่วยดูดซับแรงครับ แล้วก็ช่วยในการแบบพยุงตัว ส่วนกระเป๋าของผมใบนี้ <laughs> เล็กที่สุดเลย <laughs> สงสัยจะไม่เอาอะไรมาเลยอะเอามาแค่แปรงสีฟันกับกางเกงใน
ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปขึ้นรถไฟครับผม จุดหมายสำคัญครับสำคัญอยู่ที่ระหว่างทางฮะ
แล้วตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาเป็นหลายระยะเวลาที่นานมากก็ยังไม่ถึงทางขึ้นตู้สักทีเพราะเราอยู่ตู้ท้าย
กี้พอดีผมผ่านมามันมีเขาเขียนว่าสุขาใช่ไหมแปลว่าห้องน้ำใช่ไหม
ใช่
ปัสสาวะก็คือเยี่ยวใช่ไหมแล้วถ้าเกิดขี้
อุจจาระ
อุจจาระที่เขาตั้งว่าอุจจาระเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรอ่ะ
มันเพี้ยนมาเมื่อก่อนอ่ะเขาบอกว่า อุจจาดแล้วพออย่างงี้
เดินขึ้นมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามีพลังเลย
ทำไมครับ
บันได
ทำไมครับ
บันไข่ <laughs> อะไรวะ
คนนี้ชื่ออะไรคะ
ครับชื่อโอ๊ตครับ
หน้าคุ้นๆเจอกันทุกงานชื่อโอ๊ค
ชื่อโอ๊ตครับ
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตอ่ะแล้วรู้สึกยังไงตอนนี้
แต่ครั้งนี้มัน ตอนนี้รู้สึกถูกว่าเดี๋ยวต้องรีบลงละเพราะเดี๋ยวรถออก
เอาเหรอ
ไม่มีตั๋วไม่มีตั๋ว
จริงไหมน่ะ
จริง
อ้าวไม่มีตั๋วแล้วทำไงอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวไปเครื่องบินพรุ่งนี้ครับ
เราจะเดินทางไปที่ปีนังนะครับ
สวัสดีครับผม
ขณะนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่เกาะปีนัง
เราก็เดินทางมาถึงแล้วครับผมตอนนี้เนี่ยขณะนี้เรากำลังจะเดินทางเข้าที่ที่พักครับตามมาดูดีกว่าครับเป็นยังไงแต่เมื่อสักครู่นี้เราได้กินข้าวกันไปแล้วเราได้กินข้าวแล้วแต่ว่าแหมเราไม่ได้หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายให้ดูอันนี้เราก็จะ เดี๋ยวเราอยู่อีกหลายวันแล้วกัน
ทางที่เดิน
ระหว่างทางที่เดินเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่เจอฮะ
และนี่คือบริเวณของ
งานครับผมที่เรามากัน
มีถนนมันแบบขายของที่ระลึกด้วยนะคะเดี๋ยวคือมาเพ้นท์เฮนน่ากันที่นี่
อ๋อครับ อ๋อครับผม
ตอนนี้เราอยู่บริเวณหน้างานนะครับ ลงทะเบียนก่อนที่จะเข้างานนะครับ เป็น สติกเกอร์นะครับ ติดสัญลักษณ์ป้ายนะครับ ป้าย บอกถึง เกร็ด ความรู้นะครับของสถานที่นี้นะครับว่ามีประวัติความเป็นมายังไงนะครับ โดยผ่านกิจกรรมเล็ก ๆนะครับ นี่เรียกกิจกรรม เขียนชื่อนะครับ ก็ให้เราเนี่ยเขียนชื่อตัวเองนะครับ เขาจะเป็นคนที่เขียนชื่อในภาษาของเขาภาษาถิ่นเขา อันนี้จะเป็นของน่าจะเป็นอินเดียนะฮะ
ถ้าพูดถึงงานศิลปะ Street Art ปีนัง มันเป็นงานศิลปะของคนที่รักศิลปะอย่างแท้จริง
ตอนนี้เราก็อยู่กลางใจเมืองของปีนังแล้วนะครับผมดูบรรยากาศรอบๆที่เราเดินมาเมื่อกี้นี้ปีนังนะครับผมมันจะมี art street แบบนี้ทั้งเมือง ก็คือตอนนี้เราอยู่ใจกลางเมือง สิ่งที่เรากำลังอยู่ข้างหลังผมนี้ก็คือเหล็กดัดนะครับศิลปะเหล็กดัดที่ศิลปินต่างๆเนี่ยเขาจะ ตั้งเป็น signature ไว้ประจำเมืองให้แต่ละคนเนี่ยออกเดินทางตามหาเหล็กดัด แต่มันก็เป็นนัยยะหนึ่งก็คือการเยี่ยมชมเมืองแล้วก็ทำให้เมืองมีชีวิตครับ บ้านแต่ละหลังที่นี่มันจะมีบรรยากาศที่ศิลปะ หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะแตกต่างกันหมดมันมีเอกลักษณ์ของตัวเองอย่างบ้านหลังนี้มันก็จะมีชั้น2ที่เตี้ยมากส่วนชั้นล่างก็จะเป็นที่สูงสูงโปร่งสไตล์จีนๆหน่อยเพราะมีโคมไฟจีนๆอยู่หน้าบ้าน ถัดออกไปเนี่ยมันก็จะมีศิลปะแบบแต่ส่วนใหญ่เกาะที่นี่มันก็จะมีความจีนผสมกับ อินเดีย ฮินดูอะไรหน่อยๆ เทศกาลงานปีนังส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทศกาลงานของแบบเชื้อชาติแล้วก็ชนชาติ ของทั่วมาเลเซียมารวมเป็น มาเอางานของตัวเองมาโชว์จริงๆไม่ใช่งานหรอกมันคือการเอาชีวิตของตัวเองมาแลกเปลี่ยนให้คนอื่นดูมันก็เลยกลายเป็น art street ที่มีวิถีชีวิตปนอยู่ด้วย ทางที่เราเดินมาเนี่ยมันเป็นทางเลี้ยวอีกทางหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามของเราเนี่ยมันจะเป็นอาหาร มันก็จะมีอะไรบ้างเราเพิ่งทานอาหารเสร็จนะครับผม แต่รสชาติอาหารของที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นเน้นที่ แป้งครับแป้งจืดๆแล้วก็ไม่เผ็ดมากมีความถั่วนิดนึงอะไรเงี้ย
กลิ่นของเครื่องเทศ
มีกลิ่นของเครื่องเทศเยอะ เขาว่าไงบ้างครับพี่เข้าไป
เขาก็บอกประมาณว่ามีเป็นโชว์แล้วก็ สามารถมาได้เป็นกรุ๊ปอะค่ะเออแล้วก็เป็นกรุ๊ปอย่างพรุ่งนี้เช้าอะไรเงี้ยก็สองสามคนขึ้นไปอะไรเงี้ยอาจจะต้องมา
แต่นี่เขายังไม่เข้า
ไม่รู้ต้องมาดิวใช่ใช่ใช่ ดีค่ะ ดีดีดีสนุกดีสนุกดีเหนื่อยร้อน ค่ะ
อย่างบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้มันก็จะ มีเอกลักษณ์ของเขาอีกแบบหนึ่งรูปทรงมันอาจจะคล้ายๆกันแต่ศิลปะของประจำบ้านของเขาเนี่ยดูดิมันก็จะต่างกัน ก่อนจะมาเนี่ยได้ข้อมูลมาว่าแต่ก่อนที่นี่เคยเป็นเมืองร้าง ก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่าเป็นเมืองร้างยังไง เพราะว่ามีตอนนี้คือคนอยู่เยอะมาก อาจจะเป็นไปได้ว่าศิลปินที่เข้ามาทำให้พื้นที่นี้มีชีวิตเนี่ยมันทำให้กลับคืนชีวิตของพื้นที่เข้ามาด้วย คนก็เข้าย้ายเข้ามาอยู่ด้วย
ที่จะให้เป็นเมืองร้างตอนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นที่เป็นซอมบี้ทั้งเมืองเปล่า
อาจจะเป็นไปได้ครับซอมบี้
แล้วก็ซอมบี้ตายเพราะว่าบนนี้มันเป็นเกาะ
ในที่ของเรานะครับผมจะมีนอกจากจะมีพวกเรา 5-6 คนแล้วเนี่ยก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ 2 คน 3 คนนะครับผมหนึ่งในนั้นก็คืออาจารย์เอกกับพี่ตั้มตอนนี้กำลังเยี่ยมชมสถานที่อยู่นะครับผม
โอ้มา
<laughs>
จริงอ่ะ
พี่ตั้มไม่สัมภาษณ์นะครับ บ้านแห่งโรงละครงิ้วแล้วก็ หุ่นงิ้วนะครับ มันจะมีค่าเข้าชมผู้ใหญ่เนี่ย10แรงกริดส่วนเด็กเนี่ย5แรงกริดนะครับ6ขึ้นไปเนี่ยก็จะ6ต่ำลงมาเนี่ยก็จะฟรี เขาจะทำให้บ้านของเขามีชีวิตนะครับ สิ่งที่เขาเห็นนี่
เรื่องราวของวัฒนธรรม ศาสนา วิถีชีวิตการกินการอยู่ ถูกถ่ายทอดออกมาผ่านงานศิลปะได้อย่างสวยงาม และมันควรค่าที่จะคงรักษาไว้ตลอดไป ปีนัง
มาเลมาเล มาเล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 ไม่เอาอีกแล้ว ปีนัง